อ้อนเองค่ะ เราสอนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะการตัดต่อวิดีโอนะ การคิดคอนเทนต์โดยการใช้ AI ChatGPT นะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook การยิง ad โฆษณา การตอบ Inbox การคิดคอนเทนต์นะคะ รวมไปถึงนะคะ MCN ติดตะกร้านะคะใน TikTok เรียกได้ว่าครบทุกแพลตฟอร์มเลยง่ายๆอ้อนเองค่ะ เป็นตัวแทนขายของออนไลน์อยู่ที่นี่ค่ะ วันนี้มาเบิกสินค้าค่ะ ที่เห็นข้างหลังนะคะ ไม่ได้ชวนมาลงทุน แต่ชวนมาขายของออนไลน์ตรงๆเลยนี่แหละค่ะ แต่
เบิกของครับเมื่อก่อนคือผมทำไม่เป็นเลยนะครับพวกการขายออนไลน์อะไรพวกเนี้ยครับแต่ว่าโชคดีที่ได้พี่อ้อนสอนนะครับแล้วก็เรื่องของการยิง
อ่า ค่ะ
ad ตอบลูกค้าพวกนี้ก็คือขายทุกวันนี้ก็คือขายได้เดือนละประมาณ200กระปุก
ขายอะไร
เห็น product สินค้าน่าใช้ก็เลยเข้ามาที่นี่แล้วก็มาลองใช้สินค้าสินค้าดีจริงค่ะ
อืม
แล้วก็หลากหลาย
อืม ไหนชอบอะไรบ้าง
อันนี้โอ้โหนี่แป้งเลยค่ะ
สินค้ากว่า 40 รายการเลยค่ะ และมีหลายกลุ่มมากๆค่ะ ตั้งแต่หัวจดเท้าเลยในเรื่องของสุขภาพนะคะ แล้วก็สินค้าที่นี่ดีจริง ๆ ค่ะสำคัญที่สุดคือมีงานวิจัยมีสารสกัดและมี paper ด้วยนะคะ มีลูกค้าที่กินแล้วได้ผลจริง มีรีวิวจริงค่ะ มีระบบขนส่งค่ะ อุปกรณ์แพ็คให้นะคะ นี่ค่ะ ฟรีทุกอย่างเลยดูแลอย่างดีค่ะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งคิดไปไกลนะคะว่าอ้อนทำธุรกิจถูกต้องหรือเปล่านะคะ นี่เลยค่ะ ล่าสุดนะคะ ก็ไปฟ้องศาลเรียบร้อยแล้วศาลรับฟ้องแล้วนะคะ ไม่ได้ชวนมาลงทุน แต่ชวนมาขายของออนไลน์ตรงๆเลยนี่แหละค่ะ แต่แน่นอนพิเศษแน่ๆค่ะ จะสอนออนไลน์เกี่ยวกับอะไรบ้างมาเลยค่ะ ตามมา เราสอนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะไม่มีค่าคอร์สเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อวิดีโอนะ การคิดคอนเทนต์โดยการใช้ AI ChatGPT นะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook การยิง ad โฆษณา การตอบ Inbox การคิดคอนเทนต์นะคะ รวมไปถึงนะคะ MCN ติดตะกร้านะคะใน TikTok เรียกได้ว่าครบทุกแพลตฟอร์มเลยง่ายๆเอางี้ดีกว่า มาดูบรรยากาศจริงกันเลยค่ะว่าเราอยู่กันยังไงสำหรับชั้นนี้นะคะ คือชั้น 3 ค่ะ ตามมา
เดี๋ยวเราตั้งชื่อเสร็จก่อน ตั้งชื่อเสร็จส่วน ABO ก็คือ
ตามมาค่ะ
ท้ายมันจะขึ้นเครื่องหมายใจนะคะ
ฮัลโหลนี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ น้องมาวินกำลังเบิกของใช่ไหม
ครับผมใช่ครับกำลังเบิกของครับเมื่อก่อนคือผมทำไม่เป็นเลยนะครับพวกการขายออนไลน์อะไรพวกเนี้ยครับแต่ว่าโชคดีที่ได้พี่อ้อนสอนนะครับแล้วก็เรื่องของการยิง
อ่า ค่ะ
ad ตอบลูกค้าพวกนี้ก็คือขายทุกวันนี้ก็คือขายได้เดือนละประมาณ200กระปุก
ขายอะไรที่มาเบิก
จะมีตัวกระดูกแล้วก็มีกรดไหลย้อนนะครับ
ขายดีไหม
ขายดีมากครับขายได้เรื่อยๆ
รู้สึกไงบ้างตอนนี้
ครับผมลูกค้ามีการซื้อซ้ำผมรู้สึกดีใจที่เขาทานแล้วหายรู้สึกแบบ happy มากทุกครั้งที่เขาตอบมาว่าทานแล้วดีขึ้นอย่างเงี้ยครับครับผม
อืม นี่คือมุมโปรดของสาวๆค่ะ และนี่ก็เมย่านะคะ น้องสาวสวยนะคะ เป็น